ค่ะ มานาค่ะ มาเบิ่งเขาเจ้าตัดหญ้า แดดฮ้อนๆ พี่น้อง รัศมีเป็นวินไปเทื่อหนึ่งแล้วนี่ พี่สะใภ้ก็หอบหญ้า พี่เสือตัดหญ้า พุ้นกับหลานสาวก็ตัดหญ้า ตัดข้าว ตัดใบข้าว ตัดข้าวนา พี่เสือเป็นคนตัด กับป้าหัด ตัดใบข้าว ตกคะน้าตาลาย ถ่ายคลิป มื้อหน้าเฮามาเฮาย่างโตเพียง ไข่นกบักเสือมันตัดไปถืกหั้นนะ ทำบาป พี่เสือทำโดนไข่นก ได้สองไฮ่ ไฮ่ต้นหมากหว้า ไฮ่ใหญ่ที่สุดของนาพี่น้อง พี่สะใภ้กะกวาดเอาใบข้าวไปให้งัวลาว จ้างหลานเจ้าของนี่แหละ หอมๆ ได้ข้าว เขาเจ้าตัดข้าว อันนี้ข้าวหอมมะลิพี่น้อง คันบ่ตัดหั้นนาหว่าน หญ้ามันขึ้นหลาย ถ้าตัดแล้วอันข้าวมันก็สิทั่ง แล้วก็ข้าวบ่ล้ม เพิ่นว่าเพิ่นพาเฮ็ด ว่าสิเฮ็ดนาดำหั้นแหละ บัดนี้พอดีพี่ชายเพิ่นคนพาเฮ็ดเพิ่นอันนั้นบ่สำบาย เพิ่นไปผ่ามือเพิ่นเป็นพังผืดสองข้าง ก็เลยบ่ได้ดำ ตัดต้นข้าว ใบข้าว พี่สะใภ้ก็กวาดหญ้าละ ไปให้งัวเพิ่น ยังมีหลานสาวอยู่หม่องหนึ่งพุ้นเด้อพี่น้อง หลานสาวเอ็มออน เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง เอ็มออน โอ้ เสี่ยโอ อันนี้ อันทางนี้ยังบ่ทันตัด ยังเขียวอยู่ เป็นหยังจั่งตัด เพิ่นว่าตัดให้มันหญ้ามันขึ้น โอ๊ย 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 มื้อนะ ตัดให้หญ้ามันขึ้น โอ๊ย ให้หญ้ามันตายแล้วก็เข้า คันเฮาบ่ตัดหา มันสิเป็นหมากหญ้า เป็นบักหญ้าสิบ่เรียบร้อย กินข้าวก็สิมีแต่บักหญ้านะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นพาทำอ้าย เพิ่นอยู่เถียง สิซูมเถียงให้เบิ่ง เถียงนา เถียงนาน้อย เสียงนกเสียงกา จ๊อกแจ๊กจอแจ มาแต่เช้าพุ้นใด๋ ฮ้อนหลาย เป็นวินไปแล้วเทื่อหนึ่งพี่น้อง อันนี้เสี่ยโอ เสี่ยโอลูกเอ็มออน เสี่ยโอ อันนี้มันเป็นนาลอก นาเบิก มันก็บ่อยากเขียวปานใด เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยมาใส่อีกพี่น้อง แต่ว่านาปีนี้ไคกว่าคุปีอยู่ มากับอ้ายเลยจ้ะ เสี่ยโอกับนาพี่ชายเพิ่นยังบ่หว่าน มันก็เลยบ่เขียว เสี่ยโอก็ตัดคือกัน ตัดบึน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  ซูมให้เบิ่ง ตัดตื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 ด เบิ่งกกบักกล้วยดู กล้วย กล้วย สระน้ำ ตอนนี้ก็ประมาณ ยังบ่ฮอด 2 โมงมั้ง มัน ได้จักไฮ่ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 ไฮ่ละ หลานชายกับหลานสาวเขาตัด 10 กว่าไฮ่เลย ลงไปหน้าเทิง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ไฮ่ ไปเบิ่งสระลุงหมู ดูเสี่ยโอตัดแล้วก็จะไปดูสระ ดูสระลุงหมู สระน้ำ เขียวสระน้ำลาว ลาวปลูกบัว สระนาลุงหมู ต้นกระทือ ดอกกระทือหรือเอื้องไม้นา พี่น้อง เอื้องไม้นา เอื้องนาบ่ บ้านเอิ้นกระทือ สระลาวก็บักใหญ่พุ้นใด๋ ใหญ่ส่ำของรัศมีพุ้นใด๋ นะ เดี๋ยวถ้าถ่ายเอ็มออนขี่รถมาเอาหญ้า มาเอากระสอบหญ้า เอ็มออน ย่านแต่โทรศัพท์มันตัดไปแล้วพี่น้อง มันฮ้อน อากาศมันฮ้อน อากาศร้อนมาก เสี่ยโอสู้ๆ เดี๋ยวยายสินับ 11 ไฮ่แล้วโอ ได้ 11 ไฮ่แล้ว 11 ไฮ่นา หลานลุงหมู โอ้ คทาวุฒิหรือหยังนี่แหละ ชื่อเพิ่น ชื่อโอ นีโอ ฟังเสียงสาวแฮ่ๆ รัศมีฮ้อน อันมื้อเช้านี่ถ่ายไปแล้วมันตัด มันฮ้อนหลาย ช่วงประมาณ 11 โมงนะพี่น้อง ถ่ายแล้วคลิปมันตัดไปเลย อากาศมันฮ้อนเด้ซะ อันนี้บังไว้ อยู่ท้องทุ่งนา บ่ได้มาตอนเช้าเด้ซะ คันรัศมีมาหา นาหา รัศมีสิมาตอนเช้า อันนี้ให้เขามาตัดหญ้าให้ ตัดใบข้าวให้ เขาก็บ่ได้มานี่เด้ ขุดใหม่ หัวสิงไค ยังสิเอามาปลูกอีกอยู่ ฟังเสียงหายใจพี่น้อง บ่อปลา ผู้ใดแนมลงไป บ่อปลา พี่เสือไปทางไหนบัดนี้ ย่างไปทางไหนพี่เสือ แม่นหยังมัน ปลาหยัง เสือปลาหยัง มาปลาค่อมันวะ แล่นเบิ่งปลา ปลามัน โตบักใหญ่ ปลาหัดแล้วแลงแล้วนี่ ปลา ถือเครื่องตัดหญ้า ปลาช่อน ปลาเด้อ โตบักใหญ่ ถือเครื่องมันนะคะ เออ แล้วแลง หน่อไม้ส้มเฮาก็มีเด้อ คันเจ้าสิแกงเด้อ โตบักเหลืองๆ สมพอแล้วว่าโตบักใหญ่ จับดูสู้ สู้ได้ไหม มันสิตายแล้วยังสิใส่กระสอบ <laughs> มันถืก สมพอเราจังว่าปลาตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่ดิ้น เฮียโตแล้วนอนอยู่นี่ ตัวใหญ่ ไฮ่นี่ปลาหลายพี่น้อง เสือ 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 เรื่องตื่นเต้น แล่นเกือบสิบ่ทันหมา ภาพสั่นภาพเคลื่อนไหวก็ขออภัยเด้อย่างในคันนาพี่น้อง มื้อนั้นหามาหว่านปุ๋ยหาตกเกือบแอวหัก ตกคันนา <laughs> อันนี้หนทางแหละ ตัดมันบ่เสือปลาค่อค่ะ บ่ได้ยินดอกค่ะนั้น มึงตัดมันบ่เสือปลาค่อค่ะ
มันโดดมาใส่ตีนข่อยแล้ว
บ่ โดดมาใส่ตีนแล้วว่าซั่น ข่อยก็ตัดจึกเพิ่นว่า แล้วแลงแหละหนอน แล้วแลงแหละ อันนั้นหั่นนะ แกงใส่หน่อไม้ส้มหั่นนะ ไปเอานำข่อยหน่อไม้ส้มข่อยคั้นใหม่
พอกินแล้วเหรอวะ
เออ
พอกินมัน
แต่บ่มีผักอีตู่ได้ ผักอีตู่หมด
แต่มือคือกินได้
แกงใส่เห็ดบ่ เห็ดเพียง
เห็ดยูคาข่อยเนาะ ข่อยปลูกไว้เป็นสวน
บ่ เห็ดยูคา ผมมา
สิมากินน้ำคือกันแหละ กินน้ำเหมือนกันแหละ กินน้ำก็เจ็บแข้ว แข้วเย็น เย็นแข้ว